ดับไฟไม่ได้เหรอ
เออทำไมลองดับดูดิ
ดับยังไงอะ
จิ้มไปที่ไฟอ่ะ เอาดีตอนเช้าเลย Good morning to you Good morning to you Good morning Good morning Good night to you
ดับได้ดับได้ โอ้ shit เรียบร้อยโรงเรียนจีนไม่น่ารอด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 จริงๆไม่น่ารอดแล้วแหละ
ออยเคยรอดด้วยเหรอ
ข้าคือไก่ปิ้ง ข้าคือไก่ปิ้ง
น่ะ ตาย in flame
ก็อยู่ไหนอะ
ก็กำลังจะเดินขึ้นไปใหม่อ่ะ อ่ะกัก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 
โดนใหญ่
กระโดนเหมือน นั่นแหละ รู้ๆกันอยู่
โดนไฟ
ใช่ ไฟไฟเขาไม่ได้มีกฎนี่ว่าห้ามไม่ได้มีกฎนี่ห้ามดับไฟ
ไฟไฟ ก็ดับได้อยู่แล้วนี่
ใช่
ทางโล่งขึ้นเยอะเลย
ดับไฟแล้วดูดีขึ้นเยอะ
ดูดีมีออร่า
แต่เราเครื่องไอหมาบ้าตัวเนี้ย ช่วยไปไกลๆได้ไหม
ตีดิ เจอข้างบน
ฮะ
ดับข้างบนก่อน
เออโอเคโอเค
งั้นโดดไปก็ติด
โอเค
โอเค
โอเคกระโดดเลยนะฮึบ
โดดเลย
ดับข้างหน้าดับข้างบน ดับข้างหน้าเหาะเหาะ
ดับข้างหลัง
ฮะเอ้ย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
บอกว่าอย่าเดินตัดหน้า
โอ้โหซอมบี้ แมวเหมียวมาก
<laughs> เดินลงไปที่ไฟหลังจากที่กำลังสู้กับเรา
ติดไฟ ไปจากหน้าบ้าน
อ๋อติดไฟเหมือนกัน ไฟมันเยอะเหลือเกินอ่ะจริงๆ บอกตรง
มันคือไฟเออไฟเออ
อ่าไฟเยอะเหลือเกิน
จบไหมครับวันนี้
ฮะ
ไปกับไอ้ด่านนี่
ก็ <laughs> มันจะวันนี้เราจะได้ไปซัก ด่านไหนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันละจริงๆฮึบ เบดบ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 ดับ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 ชีวิต ฮะ
น้องหมา
เราเจอประตู โอ้ my god กดผิด ทุบได้ไหมเนี่ย ชิบหายเลยอ่อย
หายเหรอ
คุณ คุณแจลงไฟแก้แป๊บ
แย่หาย ครับ
แก้ไขสถานการณ์แบบง่ายๆอ้าวไม่มีหน้าเน็ก ออยเข้าไปข้างในก่อนเลย เราประสบปัญหา เอ่อกุญแจลงไปแล้วนะฮะ
เราก็ต้องเสกมันขึ้นมา เราต้องเป็นเสกโลโซเสกมันขึ้นมาจังหวะนี้
เอ่อรีเวอร์ เป็นไง <laughs> ร้อนแรงอะไรทีเดียว
น่ารอดครับจังหวะนี้ไม่น่ารอดจังหวะนี้ หลบแป๊บ
game mode ศูนย์โอเค ข้างหน้ามีอะไรบ้าง รอดไหม
รอดแต่มีตัวยิงไฟอยู่อ่ะ ชื่อตัวนะยิงไฟอ่ะนึกไม่ออก
เบลด ตัวเบลดอ๊ะ
โอ้เพียบตรงหน้าก็มี
เหมือนไก่โดนเชือดเลย
นะว่าแล้ว
งั้นเราก็ตายตายไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะ เออ อ้าว อ่ะไปใหม่
ไปเกิดไซน่ะ
ไปใหม่ เราชุดกิโมโนของชี
ก็
ตอนนี้เราเข้าบ้านมาละ
เอาก็เกิดไหนน่ะ
เกิดไหนก็เกิดหน้าบ้าน
ก็เกิดไหนอ่ะ เอ้า ทำไมเราเกิดไกลจังวะ
<laughs> ไม่รู้สิ
หน้าบ้านมี checkpoint ด้วยเหรอ
ก็ไม่รู้อะแต่รู้เรายุ่งอย่างนึงคือเราเกิดหน้าบ้านนะรู้แค่เนี้ยอะ
อะไรวะระบบลำเอียง
<laughs> ลำเอียง
ลำไม่เคยตรงเลย
ลำเอียงก็เมื่อยเหมือนกันนะ
เออใช่ปะล่ะ
เออ
ตอนระบบแป๊บ
ฮึบ เออ โอเค เกือบไปแล้วนะฮะ โอเค โอเค ตึบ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 ดับไฟแล้วดูดีขึ้นเยอะจริงๆ
ดูดีมีออร่า เออก็
ไอ้ไฟบ้าไอ้ตัวพ่นไฟบ้า
ตกมาข้างล่าง
ไอ้ตัวพ่นไฟ ไอ้ตัวพ่นไฟ มีไหม ไม่รู้ หลบเข้ามาในห้องก่อน เฮ้อ เข้ามาในห้องแล้ว เจอมีปุ่มอันหนึ่ง มีชุดกิโมโน นี่มีอาวุธ มีพัด มีพัดด้วย แหลมคมด้วย แล้วก็มีชุดกิโมโนของเจ้านั่น ไปออนไม่ต้องเข้ามาแล้วนะ เราจะวิ่งออก
อยู่ข้างล่างครับตอนนี้ตกอยู่ข้างล่าง
โอเค
มาหาก็ขึ้นไปอยู่ครับใจเย็น
เอ้ย ติดไฟอ่ะ ติดไฟอ่ะ ติดไฟอ่ะ
ทางขึ้นเหรอวะ
โอเค กำลังเดินกลับมา คือออยว่าไหม
ไม่ทางขึ้นเหรอ
ทำไมข้างนอก ข้างนอกมันดูเล็กเล็กข้างในมันกว้างกว้าง
นั่นแหละ
แล้วออยทำอะไร ออยทำอะไร ตกมาดิ
ไม่มีทางขึ้นเหรอ
ก็ไม่มีทางขึ้นไง
เหมือนลงมาให้ตายอย่างเดียวเลย
เออ ก็ตายไป
แล้วตายยังไงไฟหมดแล้วอ่ะ ไฟเยอะหมดแล้วอ่ะ
แล้วทำไงล่ะ
แต่ได้คิวเราทีเกอร์ของครับ
ฮะ
คิวเราทีคิวเราที
R E N Z ไม่ได้เฮ้ย
เอาไงดีเอาไงดีกับชีวิตลงมา
ซาซา
น่ะ
ไป
ไหนอะออกเลย
ไปเราได้กุญแจแล้ว
ออกเลยเหรอ
เราก็ได้ชุดกิโมโนแล้ว ไปออก เอ
อยู่ทำไมอยู่ทำไม
อ่ะ เราโยนชุดกิโมโนให้ชีคนนี้แป๊บ ชุดกิโมโนของเจนี่อยู่ไหนล่ะเนี่ย อ้าวเจอละปึ๊บ เอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวหลายคนจะงงนะฮะว่าทำไมคันโยกมันไม่เป็นชื่อแบบนั้นนะฮะพอดีลงไฟไปแล้วนะฮะเออออยมาสำรวจด้านนี้ดิมีอะไรบ้างได้ยินเสียง เอ็น พี นี่ไฟไหม้ปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหไม่ อืม มามาด้านซอยนี้ดิมีแมงมุมอยู่
แมงมุม
มีหายตัวด้วย เอ๊ะเอามาจากไหนวะ
<laughs>
มาจากไหน มาอยู่ดีมาตายข้างหน้าพอดีเลย อ่ารู้สึกเสียงค่อยสงบสุขหน่อยข้างหน้ามีอะไร
เกอ
ฮะ
สะพานจะข้ามไปไหม
อึ๊บ
หมด
เอ
สิ้นสุดทางเดิน
End of the walkway อะนี่เราแป๊บหนึ่งนะเรามาโผล่ไหนเนี่ย
เออ
Hot Spring น้ำพุร้อนเออน้ำร้อนอองเชง อู้ อะไรเนี่ยซูกิชิป้ายเขียนว่าอะไร คำเตือน ระวังพื้นมันไม่ สม่ำเสมอพื้นมันไม่ดีเนื่องจากว่า volcanic volcanic คืออะไรไม่รู้ดิ เนื่องจาก
คล้ายๆลาวาเปล่า volcanic
คล้ายๆ volcano อย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือ ระวังเดินดีๆนั่นโอ้ยโอ้ย พื้นหาย
เกือบแล้วชีวิตฉัน
<laughs> บอกว่าให้เดินดีๆเพราะพื้นไม่สม่ำเสมออาชีคนนี้ซูกินะฮะหิวอีกซูชิ
แป๊บนะอย่างนี้เรียกว่าพื้นไม่สม่ำเสมอเหรอแถวบ้านเรียกพื้นเป็นรู
ไม่ก็บอกว่าให้เดินดีๆ <laughs> เนื่องจากเออโอเคผู้หญิงคนนี้เขาก็กำลังนั่งกัดเล็บอยู่นะฮะรู้ก็รู้สึกเครียดนะฮะแล้วเราถามโอเคไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาลืม ลืมอะไรบางอย่างนะครับของแฟนเขานะฮะอยู่ที่ ที่อาบน้ำร้อนนะฮะแล้วเราก็ถามว่าทำไมถึงไม่ไปเอาด้วยตัวเองเขาก็บอกว่าเนื่องจากในจุดนี้เนี่ย เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเออพื้นไม่สม่ำเสมอ
โอ้ย
เป็น เป็นไร รอดเนี่ย
พื้น
เนื่องจากพื้นไม่สม่ำเสมอแล้วมันอันตรายนะแล้วก็ถามว่ามี ใจช่วยไหม <laughs> อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออ เขาก็บอกว่าเออเขาซื้อชูกิประมาณนี้แล้วก็รู้สึกเป็นยินดีอย่างยิ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ
ไหนซูซูกิ
น้ำมันรถ <laughs> เขาบอกว่าเครื่องเอ่อไอ้นั่นอะ บูเลต อะไรนั่นแหละเครื่องรางมั้งมันจะเป็นรูปหยินหยางอะไรประมาณนี้นะฮะมีสีดำและสีขาว นั่นแหละก็เดินไปตามทางนั่นแหละแต่ก็ระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่า ทางเนี่ยมันไม่ดีโอเคแค่นี้ขอขอบคุณโยนบทคำพูด
ไม่เดินแล้วฮะคุณเกอร์มาเดินเลยฮะ <laughs> เราขอให้คุณเกอร์เดินต่อไปเรียบร้อยใช่ไหม
เฮ้ย
เกอร์อยากกินซุปก็ไม่บอก
โอ้ยเช้าอีกแล้ว
อ่ะ
เอ้ยโทษ ผิดคำสั่ง
อ่านวิ่งใหม่ก็ได้
เออ
เฮ้ยบ้านบ้าน at home โอ้นี้ไม่มีแมวอะไรออก
อึ๊บเย่ บ้าน
ก็อยู่ไหนอ่ะ
เดินตามหลังอยู่บ้านหลังนั้นไม่มีอะไรใช่ป่ะที่แวะเมื่อกี้โอเคโอเค
ไม่มี
จะเราจะได้ไม่
เดินดีๆล่ะ
โอเค เราจะเดินตามรอยเท้าออย
ต้องให้เกอร์นำหาจังหวะนี้ ผมไม่เอาแล้ว
<laughs> จังหวะไหนล่ะ
เดี๋ยววาบเลย
เนี่ยเดินเดินเงี้ย
อะไร
เฮ้ยนาย <laughs>
อืมเสียวตูดบุก
อันนี้ไม่ไม่ใช่ทางเนี้ย ไม่ใช่ทางนี้กลับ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 ไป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  งั้นคงเป็นทางเนี่ยออย <laughs> นั่นแหละเออทางเนี้ยเออทางเนี้ยเดินตรงไปเดินตรงไปเดินตรงไปว้าย
โอ้ชิต ชีวิต
พื้นหายไปเยอะเลย <laughs> บอกตรง <laughs> ขอขอบคุณออยที่เปิดทางให้นะฮะ <laughs> ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะฮะ <laughs> พื้นนี่แบบ
หัวใจชู
ออยลองเดินมาดูดิพื้นมันจะแบบเหลือกระตึงหนึ่งอ่ะเอ๊ะได้แล้ว
แป๊บใจหาย เดี๋ยวเดี๋ยวหายใจแป๊บใจหาย
<laughs> อ่าเจอแล้วที่แช่น้ำพุของชีคนนี้ เจอแล้วกึ๊บอ่าได้ละเครื่องราง
ฉันเกลียดชีมากเลยจังหวะนี้
โอเคเจอกันข้างนอกนะเราว่าเราออกทางลัดได้ไหมเนี่ย นี่ไงออกทางลัดเย้ ออกทางลัดได้อ้าวชิปเป่งเราอยู่ไหนเนี่ยเออออยเราออกทางลัดได้ ขาไปนี่โคตรลำบากแต่ขากลับก็สบายหน่อยเออเห็นปะเออเราอยู่ทางลัดไปไหนกลับมา อ่ะชุด
แล้วไงต่อ ไหนชุด
ออยออยมีดาบปะ
ก็มีอยู่แต่ใกล้แตกละ
อ๋อ ชุดกิโมโน
น่ารักจุงเลย ก็กระสีชมพู น่ารักแท้
เปลี่ยนสีแป๊บ เออ ค่อยดูดีหน่อย มีรองเท้า โอเคไปไปสีชมพูออยเอาเวลาสีชมพู
เอา น่ารักเหลือเกิน
<laughs> น่ารักเกินอ่ะกางเกงชุด อ่ะเรามีสองสองสองอันอ่ะเอาไป <laughs> น่ารักเกินไป quest ของชีคนนี้อ่าโยน
สวยไหมคะ
โยนเครื่องของราง
ชมพู สวยไหมคะคุณก้าสวยไหมคะเมียวเมียว
ทุเรศมาก
ไปไหนต่อ
ไปส่องเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง
ไม่มีแล้วนี่
เสียงเมื่อกี้ฟังแล้วหลอนจ้ะ
หมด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 แล้วหมดแล้วคนดี
เออนี่อะไรเนี่ย อ๋อนี่ทางเดินไปฮอตสปริง
เรือ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าสมมุติมันล็อกกลางคืนตอนหรอฮะ
เรือ
ว่าอะไรเอ่ย
เอาพูดต่อ
เปล่าเปล่าเปล่าเราไม่แน่ใจว่ามันล็อกกลางคืนตลอดหรือเปล่าอะดีอะไรประมาณนี้ตอนแรกจะใส่สั่งล็อกกลางคืนไปเลยประมาณนี้ทางนี้พาไปไหนมีวัวด้วย อุ๊ยโทษ
เออ หัวตกตายเรียบร้อย Fall of the world
นี่ตัวอะไรเอ็ม
เชื่อ
วี ซี หายไปไหนอะอะ อาคิโต อาคิโต friend อาคิโต the man a man อ้าว fell of the world a man
<laughs> ข่าว
ก็คือเนี่ย คนเนี่ยเออกระโดดไปประมาณนี้ Hello sir don't you ทำไมเราถามเขาประมาณนี้อากิโตะว่าทำไมถึงไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่ไปที่วัดเพราะมันอันตรายมากแล้วเขาบอกว่าฉันเหรออะไรประมาณนี้เขาบอกว่าใช่นั่นแหละประมาณนี้ไปเลยมันจะได้ปลอดภัยเขาบอกว่าเขา
ก็กินมาปักเป้า
ฮะ
ปักเป้าเปล่า
กินไม่ดิเดี๋ยวก็เมาเองอ่ะ <laughs> อ๋อเหรอแล้วเขาก็ <laughs> อันนั้นมันเรือตกปลาเนี่ยเออแล้วก็เนี่ยเขาก็ชี้ไปที่ชี้ไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วบอกถามว่าแป๊บหนึ่งนะมันจะไปโอเค quest อันนี้ก็คือไปหาเพื่อนของอากิโกะนะฮะว่าเพื่อนเขาอยู่ที่ไหน
ไม่เอา
ออยลองไปดูที่บ้านเขาดีว่ามีอะไรไหม
บ้านไหนอ่ะ
บ้านนี้ปะไม่ใช่
น่าจะใช่อืมไอ้คิปเปอร์
<laughs> โดนเต็มเต็ม
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
โอเค
ลมหายใจอยู่
อยากได้ยินเสียง เอ็น พี ซี ที่ไหนสักที่หนึ่งนะได้ยินเสียง เอ็น พี ซี อ่ะอ้าวพี่ เอ็น พี ซี ทำอะไรกันอยู่ไม่รู้อ๋อสงสัยน่าจะเป็น เอ็น พี ซี สำหรับล่ออ่ะไปออยอยู่ไหนละออยไปหาดิ
อยู่นี่
ว่าว่าแฟนหรือเพื่อนอากิโกะอยู่ไหน
นี่กำลังหาอยู่
ออยชุดกิโมโนนี่เราจะฆ่าออยตลอดเลยนึกว่าผีออยด้านขวาระวังด้านขวา
น่ารักปะล่ะ
ออกมาจากบ้านเลี้ยวซ้ายมีซอมบี้อยู่หนึ่งตัวทำอย่างจะกินมันทางนั้นมีอะไรไหมไม่มีใช่ป่ะ
อ๋อมันมีเลย
โอเคไม่มีเอ้ยโถสะดุ้ง
เรือ
อ่ามีเชอรี่นะครับเชอรี่ออกเสียงเชอรี่โอ้ยเจ็บปากเออข้างบนข้างหน้าข้างบนข้างหน้ามีเรือนะฮะอ่าไปหาเพื่อนอากิโกะกันเพื่อนอากิโกะอยู่ไหนมันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอู้อึบอึบอึบเฮ้ยชิบโอ้โอ้โอ้ว้าวโอ้
เดี๋ยวเลย
my god ว้าวโอ้ my god ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยว้าวอ่าลงมีอะไรตัวอะไรอีกอะมีตัวอะไรอีกอะ
ลูกขนมหมดแล้วอย่างงี้ต้องบูต้องบูช่วยเพื่อนบู
โอ้ my god ก็บูไปดีอีกเรากำลังออยหาเพื่อนอากิโกะได้อยู่ไหน
อากิโกะ
เสียงโคตรเกย์เลย
อากิโกะ
ออยมีคราบเลือดคราบเลือด
ไหน มันคือซอสมะเขือเทศ
หัวใครอ่ะออยออยอ่านป้ายดิ Oh God, they're coming tell Akiko and Jory
อ้าวตายแมวแล้วเรียบร้อย
ตายไปแล้วอ่ะ Instant Heart บอกอากิโกะด้วยยอมกาเจิดชิปเป่งแล้ว เขาตายไปแล้ว
ไปกัน
ป่ะกลับแค่นี้แหละ ไม่มีอะไร
เฮ้ยเราดูของก่อนเผื่อมีของ
เราโดแล้ว
เออ
ไม่มีอะไรเลยนอกจากหยก ป่ะกลับ ออยสองเลยเออ กินข้าวแบบ
ไม่มีจริงๆด้วยกลับกลับกลับ
ทาโร่รูท พีชโอเค หิวอะ
นู้นบอก ปางเนียงเกอะ
ตับเป็ด ทางไหน
อ๋อไม่มีอะไรเลยโอเคอ่ะกลับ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 
ไม่มีไม่มี มาทางไหนกลับทางนั้น ฮึบเอ้ย เอ้ย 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 ยังรอด <laughs> ยังรอด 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 โอ<laughs> เค ไป พระอาทิตย์จะเช้า มันจะเช้าอีกแล้ว
ต้องตกใจเกอะ
ทำไม โอเค ไป ไปบอกอากิโกะกัน
เอาเช้าแล้วอ่ะเช้าแล้ว
Good night <laughs> มืดต่อ
อ้าว
อากิโกะอยู่ไหน
เกอร์ เอาเกอร์อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อากิโกะ อากิโกะมันก็ล่องหนอีก
เกอร์ไปอยู่ไหน
อากิโกะมีเราจะบอกว่าเพื่อนนายเดสมองเล่ไปแล้ว ไปกลับ เราได้กุญแจมาแล้วนี่ออยไปกลับ กลับทางไหนอะ
ไปทางนี้เปล่า
ทางนี้ป่ะ นี่ไงเอาไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า
ไม่มีอะไรนี่
กลับทางไหนอะ
ทางนั้นแหละเลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้าย
อ๋อ จริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะไหม้ด้วยนะ แต่มันกลับดูดีมาก
ดูดีมีออร่า
ฮัลโหล เอ่อ ทางไปนั่นอยู่ไหน
ไปไหน
ทางไปทางที่มันล็อกอยู่อะ
อ่า
ที่มันต้องใช้กุญแจอะ นี่ป่ะ เออ นี่ไง เนี่ย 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 ปักหัวประจานตรงนี้เลยเนี่ย เออ ริเวอร์
ไหน
กึบกึบ ไป ไปเค ไปถ้ำอะไรสักอย่าง โอ้โห จบแล้ว chapter แรก
อืมเอาไงฮะจะกดหรือว่าจะ
กดปะ chapter สองครับ ออย เอ้ย เดี๋ยว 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 ออย หยุด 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 บอกว่าหยุด
ใช่ครับหลังไม่ได้สังเกตเลย
บอกแล้วไม่เชื่อโอ้โห